ชื่อ Chanathip เอี่ยมอิ่ม รหัส 116110462019-9 ข้อที่ 9 ที่ตารางพนักงานแสดงเงินเดือนรวมของแต่ละแผนกเรียงจากเงินเดือนมากไปหาน้อยนะครับ เริ่มเลย Select แผนก อันนี้ดึงแผนกมาก่อนนะครับ แผนกของพนักงาน และผลรวมเงิน salary จากข้อมูลของพนักงาน โดยแบ่งกลุ่มแผนกของแผนกพนักงาน โดยเรียงจากมากไปหาน้อย โดยเรียงจากผลรวมมากไปหาน้อย Salary ผิด อ๋อ สลับตัวอักษร นะครับ โอเค นี่นะครับ แผนกที่ 80 เงินเดือนได้ 344,500 ไล่มาจากน้อย มากสุดจะเป็น 304,500 น้อยสุดจะเป็น 4,400 นะครับ อันนี้มากสุด โดยโค้ดเป็นตัวนี้นะครับ จบข้อที่ 9 ครับ